ถามตัวเองก่อนว่าเรากลัวอะไรพูดคุยกับตัวเองนิดนึงนะครับให้เกิดความเข้าใจพอเราถามเสร็จปุ๊บเราจะได้คำตอบว่าโอเคยกตัวอย่างนะเรากลัวที่พูดในที่ประชุมเรากลัวอะไรอ๋อเรากลัวเราจะพูดไม่ดีเรากลัวเราจะพูดไม่รู้เรื่องเรากลัวเราคนอื่นจะฟังเราแล้วเขาอาจจะฟังแล้วเราพูดไม่รู้เรื่องเราพูดไม่ดีเราพูดไม่โอเคแล้วกลัวว่าเขาจะไม่ชอบเราเขาจะไม่ยอมรับเราถูกไหมส่วนใหญ่ก็เป็นประมาณนี้ตัวผมก็เป็นแบบนี้แต่ก่อนผมไม่เข้าใจก็เลยพูดไปแบบกล้าๆกลัวๆงั้นแหละแต่ถามว่าสุดท้ายแล้วความกลัวมันเกิดจากอะไรรู้ไหมมันเกิดจากการที่เราไม่เคยประสบเราไม่เคยมีประสบการณ์ถึงสิ่งเหล่านี้จริงๆดังนั้นความกลัวเนี่ยผมชอบมากเลยแพ้อะไรรู้ไหมแพ้การทำทันทีนะครับเรากลัวใช่ไหมเราก็ต้องทำทำจนมันหายกลัวเรากลัวเพราะเราไม่เคยทำเราอาจจะทำไม่บ่อยเราอาจจะทำไม่นานพอเราอาจจะทำไม่มากพอเราก็เลยกลัวอยู่อย่างนั้นสิ่งที่เราบอกกับตัวเองว่าโอเคเรากลัวเราพูดไม่รู้เรื่องเราพูดไม่โอเคเราพูดไม่นั่นไม่นี่แล้วเราจะคุยกับตัวเองยังไงดีถูกไหมเราก็ต้องบอกตัวเองว่าโอเคกลัวก็จริงแต่ถ้าไม่ทำอะไรเลยยังไงก็ไม่พัฒนานะยังไงการกลัวก็ส่วนกลัวแต่ยังไงการทำก็ต้องส่วนทำทำทั้งๆที่กลัวเคยเห็นไหมถามว่าเวลาที่คนที่เขาออกไปพูดหน้าเวทีต่อคนเยอะๆหรือเวลาผมออกมาพูดหลายๆครั้งเนี่ยแล้วบางทีต้องไปพูดในที่ที่ไม่เคยพูดอะผมกลัวไหมกลัวนะตื่นเต้นนะแต่ก็ทำอะก็ทำทั้งๆที่กลัวเนี่ยแหละก็ไม่เป็นไรกลัวก็ส่วนกลัวแล้วก็รู้ว่ากลัวคือความคิดที่มันปรุงแต่งขึ้นมาว่าเฮ้ยจะเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้เขาจะโอเคหรือเปล่าไม่สนใจอะครับนึกออกไหมเราก็ปล่อยให้ความคิดคิดไปหน้าที่ของเรามีหน้าที่ทำก็ทำไปนะครับปล่อยให้ความคิดปรุงแต่งก็คิดต่อไปไม่เป็นไรก็แยกกันทำงานไปเราตัดสินใจที่จะทำเราเจตนาที่จะทำนะครับเราจะไม่ผิดคำสัญญาอะไรเงี้ยถ้าจะอีกสักประเด็นหนึ่งก็คือมันก็เรื่องปกติถูกไหมถ้าเกิดวันนี้เรายังไม่เคยพูดเลยเหมือนผมวันแรกอะย้อนกลับไปดู4ปีที่แล้วนะครับผมเคยไลฟ์อยู่ไม่ได้หมายถึงว่าให้เพื่อนทุกคนไปดูนะหมายถึงว่าผมย้อนกลับไปดูผมก็พูดไม่รู้เรื่องเลยถูกป่ะพูดแล้วก็ยิ้มไปแล้วก็พูดยังไม่ค่อยได้เรื่องได้ราวเท่าไหร่ถามว่าณตอนนั้นผมคิดยังไงผมก็ไม่รู้อะผมไม่ได้สนใจใครนึกออกไหมผมแค่ต้องพูดเพราะว่าผมอยากจะพูดเราก็แค่ทำให้ดีที่สุดในสิ่งที่เราสามารถทำได้ใครจะพูดอะไรเราไม่ได้ใส่ใจอะอันนี้ก็คือการที่เรามองเห็นในมุมของตัวเองว่าการที่เรากำลังทำสิ่งนี้พัฒนาตัวเองได้มากขึ้นขนาดไหนและการที่เราแคร์คนอื่นจะทำให้เราพัฒนาขึ้นได้จริงหรือเปล่าถ้าเรามองความจริงตรงนี้เราก็จะได้รู้ว่าเราอาจจะไม่ได้พูดเก่งในวันนี้แต่ถ้าเราไม่พูดเลยเราไม่เก่งแน่นอนและการที่เราพูดแม้วันนี้มันอาจจะไม่ดีแต่ไม่ได้หมายความว่าวันต่อไปมันจะไม่ดีขึ้นการที่เราทำในวันนี้มันอาจจะไม่ดีแต่วันพรุ่งนี้มันดีขึ้นแน่นอนจะดีขึ้นถึงตรงไหนก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะฝึกฝนมากแค่ไหนดูอย่างผมเป็นตัวอย่างก็ได้ครับผมพูดแบบนี้มา4ปีในแต่ละปีผมก็พูดดีขึ้นนะหมายถึงว่าตัวผมรู้สึกนะผมรู้สึกว่าโอเคมันก็เกิดจากการที่เราทำงานหนักนะเราพูดเยอะเราพูดบ่อยเราใช้เวลากับตรงนี้เยอะมันก็ค่อยๆดีขึ้นพอถึงจุดนึงอ่ะผมเป็นคนที่ทนกับความกลัวตัวเองไม่ได้ผมต้องหาวิธีที่จะจัดการมันนึกออกไหมเพราะผมรู้สึกว่าเวลาผมกลัวแล้วผมอึดอัดอ่ะทุกวันนี้เป็นแบบนี้จริงๆเวลาเจออะไรที่แบบกลัวก็แบบจะต้องชนจะต้องเจอเพราะว่าไม่อยากให้ความกลัวมันเข้ามาในไม่ใช่ไม่อยากสิแบบว่าเวลาเกิดความกลัวเข้ามาแล้วผมรู้สึกว่าผมเป็นทุกข์อ่ะก็เลยจะต้องไปหาความจริงให้มันรู้กันไปเลยอะไรเงี้ยครับก็ประมาณนี้ครับขอเป็นกำลังใจให้ผมเคยเป็นแบบนี้นะแล้วก็ ก็ตอนนั้นก็ไม่รู้อะไรก็ออกไปทำออกไปพูดแล้วมันก็ค่อยๆดีขึ้นนะครับสุดท้ายมันก็ความกลัวมันต้องไปประสบอะ ไปประสบไปพบเจอ แล้วเราจะได้มีประสบการณ์แล้วเราจะเข้าใจจริงๆเนี่ยว่าจริงๆแล้วมันไม่มีอะไรนอกจากการที่เราคิดปรุงแต่งไปเอง นะครับก็หวังว่าจะได้ประโยชน์นะครับเป็นกำลังใจให้ครับ